สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเรากันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมจะมีควันหลงจากศึกวอลเลย์บอลสโมสรหญิงชิงชนะเลิศแห่งเอเชียที่แข่งขันรอบรองชนะเลิศกันไปเมื่อคืนวันศุกร์ที่ผ่านมามาเก็บตกให้ได้ฟังกันสักหน่อย กับเรื่องราวความคิดเห็นของแฟนลูกยางชาวเวียดนามถึงผลงานของสาวไทยของเราอย่างน้องเฟิร์นวริศราศรีทาเลิศที่เธอสามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมพาทีม Ninh Binh ของเวียดนามหักปากกาเซียนล้มทีมแกร่งจากคาซัคสถานอย่าง Kuanysh ไปได้ 3-1 เซตช่วยต้นสังกัดของเธอให้ทะลุเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศในรายการระดับเอเชียพร้อมกับคว้าตั๋วไปเล่นในศึกชิงแชมป์สโมสรโลกได้สำเร็จ ซึ่งหลังจากความสำเร็จของทีม Ninh Binh ในครั้งนี้ทั้งสื่อมวลชนและก็แฟนวอลเลย์บอลในเวียดนามได้มีการออกมาโพสต์แสดงความชื่นชมต่อผลงานของสาวไทยของเรากันอย่างมากมาย โดยพวกเขาได้มีคอมเมนต์ถึงน้องเฟิร์นตั้งแต่เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาจนกระทั่งถึงตอนนี้กันไว้อย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวเราลองไปฟังบางมุมมองที่ผมได้เก็บรวบรวมมาฝากกันได้เลยครับ โดยแฟนลูกยางชาวเวียดนามคนแรกได้มาแสดงความคิดเห็นหลังชัยชนะของทีม Ninh Binh ในเกมรอบตัดเชือกนี้ว่า ถ้าในเกมนี้เรามีแค่บิกเตียนมันคงยากที่จะสามารถเอาชนะคู่แข่งได้ แต่เพราะว่ามีวริศราที่สูงแค่1.74 เมตรด้วย เธออายุเพียง19ปีแต่ว่ามีทัศนคติแบบผู้เล่นอายุ25ที่สามารถเข้าใจหลักในการเล่นเกมรุกได้เป็นอย่างดีรู้ว่าอีกฝ่ายกำลังบล็อกอย่างไรรู้ว่าจะสามารถโจมตีอย่างไรเพื่อหลบเลี่ยงการบล็อกและก็ได้คะแนน ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มาแสดงมุมมองเพิ่มเติมว่า ฉันอาจจะพูดเกินจริงไปหน่อยนะแต่ Ninh Binh เล่นในแมตช์นี้ได้ดีกว่าทีมชาติเวียดนามซะอีก นั่นมันเป็นเพราะว่าความแตกต่างในตำแหน่ง OS อย่างวริศรา ซึ่งก็คล้ายกันกับคนต่อมาที่ได้มาชื่นชมว่า วริศรานั้นยอดเยี่ยมสุดๆเด็กคนนี้สามารถสร้างความแตกต่าง พูดได้เลยว่าเซตที่2ชนะได้ก็เพราะหลานสาวคนนี้เลย ถ้าเราแพ้ในเซตที่2มันก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เช่นเดียวกับคนต่อมาที่ก็ได้กล่าวว่า เด็กไทยหมายเลข14สามารถช่วยเซฟ Ninh Binh ในช่วงปลายเซต2ได้อย่างยอดเยี่ยมมาก ในช่วงเวลาที่บิกเตียนนั้นกำลังมีสภาวะจิตใจที่มันย่ำแย่ ที่ในประเด็นนี้ก็มีคนต่อมาที่ได้มาคอมเมนต์ด้วยว่า ต้องขอชื่นชมเด็กสาว19ปีอย่างวริศราเมื่อใดที่บิกเตียนตกอยู่ในภาวะตื่นตระหนกเธอก็สามารถแสดงท่าทีที่เด็ดเดี่ยวด้วยใบหน้าที่น่ารักและร่าเริงของเธอที่มันสามารถช่วยยกระดับจิตวิญญาณของบิกเตียนได้ และถึงแม้ว่าเธอนั้นตัวเล็ก แต่ก็ได้ลงแข่งขันในระดับโลกและก็ระดับเยาวชนนานาชาติมาอย่างมากมายแล้ว ส่วนแฟนเวียดนามคนต่อมาได้ชื่นชมถึงศักยภาพของเด็กสาวอย่างวริศราว่าเธออายุเพียง19แต่สามารถเล่นได้อย่างกับตัวหลักของทีมชาติชุดใหญ่เลยการตีบอลสามารถทำได้ดีมากนิ่งมากตีบอลได้อย่างหนักแน่นถึงแม้ความสูงของเธอจะไม่ได้มากนัก ที่คนต่อมาก็มองได้ว่า อายุ 19 แต่แข็งแกร่งมาก การรับบอลแรกโอเค ตีบอลได้อย่างฉลาด ส่วนคอมเมนต์ต่อมาได้มาชื่นชมการเล่นของเธอว่า วริศราเป็น OH ที่ตีได้ฉลาดมาก และการบล็อกของเธอก็ดี ผู้เล่นเวียดนามควรที่จะเรียนรู้จากเด็กน้อยคนนี้อย่างมาก ซึ่งก็คล้ายกันกับคนต่อมาที่ก็ได้มองว่า ผู้เล่นเด็กสาวชาวไทยหมายเลข 14 เล่นได้ดีและก็กล้าหาญมาก เราควรที่จะเรียนรู้จากประเทศไทย ส่วนคนต่อมาได้คอมเมนต์ถึงสาวไทยเราว่า วริศรานั้นน่าชื่นชม ถึงแม้เธอจะไม่สูง แต่ก็ฉลาดและก็กล้าหาญเป็นดาวรุ่งที่ในเวียดนามไม่ค่อยได้เห็น ที่คนต่อมาก็มองได้ว่าวริศรามีความกล้าหาญอย่างแท้จริงในวัยเพียง 19 ปี เธอสามารถตีบอลได้อย่างไม่มีที่ติเลย ซึ่งจากตรงนี้คนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์ด้วยความประหลาดใจในศักยภาพของน้องเฟิร์นว่า ฉันสงสัยว่า วริศราฝึกซ้อมมามากมายขนาดไหนนะ ทำไมเธอถึงได้มีความยืดหยุ่นที่ดีเช่นนี้ ที่คนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์เพิ่มเติมถึงเธอว่า หลังจากมองดูที่วริศราแล้ว ฉันสามารถมองเห็นว่าการฝึกเด็กเยาวชนของไทยนั้นมันมีระดับเพียงใด เวียดนามได้แต่ต้องรอคอยยีนกลายพันธุ์อย่างโฟทีแล้วก็บิกเตียน มันน่าเบื่อ ส่วนคนต่อมานี่ได้มาแสดงมุมมองเชิงเสนอแนะว่า นักกีฬาดาวรุ่งของเวียดนามนั้นจำเป็นที่ต้องดูวริศราแล้วก็เรียนรู้ และพวกผู้ใหญ่ในวงการวอลเลย์บอลก็จำเป็นต้องทบทวนอย่างจริงจังในการฝึกผู้เล่นดาวรุ่ง ส่วนคนต่อมานี่ได้มาคอมเมนต์แบบกึ่งตัดพ้อเล็กๆว่า ทีม Ninh Binh เนี่ยเหมือนได้ช่วยฝึกวริศราให้ร้อนแรงมาก ในอายุเพียง 19 ปี ถ้าเธอยังเล่นได้อย่างนี้ต่อไป อนาคตของทีมชาติเวียดนามจะยังคงแพ้ให้กับทีมชาติไทย ซึ่งจากคอมเมนต์นี้คนต่อมาก็ได้มองต่อไปว่า ในทีมชาติเวียดนามในปัจจุบันเนี่ยมันยังไม่มีตัวรุกในตำแหน่งนี้ที่เก่งเท่ากับเด็กไทยคนนี้ได้เลย ดังนั้นจึงอย่าได้ฝันว่าจะเอาชนะไทย แต่เราควรเรียนรู้จากพวกเขา โดยเริ่มต้นจากผู้เล่นที่ชื่อวริศรา ที่จากตรงนี้คนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์เพิ่มเติมว่า ตอนนี้ฉันเข้าใจแล้วล่ะว่าทำไมไทยถึงได้ชนะเวียดนามมาหลายปีแล้ว ส่วนคนต่อมาก็ได้มากล่าวถึงวริศราว่า ในตอนนี้ไทยกำลังมีหนึ่งผู้เล่นดาวรุ่งแห่งอนาคตแล้ว ฉันก็หวังว่าวีควินของเวียดนามจะสามารถเป็นแบบนี้ได้บ้างเช่นกัน ที่คนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์เพิ่มเติมว่า วริศราเนี่ยอายุ 19 ปี แต่ประสิทธิภาพมากกว่า 4T ก่อนได้รับบาดเจ็บซะอีก เพราะเธอสามารถทำแต้มได้ดีและรู้วิธีรับบอลแรกและก็การป้องกัน ไม่ใช่ทำได้ 1 แต้มแล้วก็มาผิดพลาด 2 แต้ม ซึ่งถ้าทีมชาติเวียดนามมี OH ที่สามารถรับบอลแรกได้ดีและโจมตีได้อย่างครอบคลุมแบบนี้มาประสานงานกับบิกเตียน เราก็จะสามารถเอาชนะทีมชาติไทยได้ในทันที ซึ่งนั่นมันก็คือวีควีนที่เราต้องรอให้เธอเก่งขึ้นในบอลแรกและเล่นเกมรับได้ดีขึ้น ส่วนคนต่อมามีความคิดเห็นถึงวริศราว่า เด็กไทยคนนี้ตีบอลได้ดีมากสภาพจิตใจก็มีความแข็งแกร่งสุดๆมีจิตวิญญาณและทัศนคติที่มีความมุ่งมั่นและที่สำคัญเธอดูน่ารักเมื่อมองใกล้ๆ ที่คนต่อมาก็กล่าวเสริมด้วยว่า ผู้เล่นต่างชาติชาวไทยคนนี้เล่นได้อย่างยอดเยี่ยมมาก เธอดูไร้เดียงสาและไร้ความกังวล ส่วนคนต่อมานี่ได้มาคอมเมนต์ถามถึงอนาคตของสาวไทยกับทีม Ninh Binh ว่า เบบี้วริศราเนี่ยจะสามารถไปเล่นชิงแชมป์โลกด้วยได้ไหม เธอเหมาะสมมากเลยสำหรับมัน ที่เกี่ยวกับเรื่องนี้คนต่อมาก็ได้มาตอบว่า มันเกรงว่าเธอจะต้องติดขัดกับการต้องเล่นให้ทีมไทยแต่เด็กคนนี้นั้นเก่งเกินคาดเลย เธอได้เล่นมาแล้วในรายการชิงแชมป์โลกระดับเยาวชนเมื่อไม่นานมานี้ ส่วนคนต่อมาที่ได้มาคอมเมนต์ถึงผลงานในเกมแมตช์นี้ของสาวไทยของเราว่า แม้ว่าวริศราเนี่ยจะสามารถทำสกอร์ได้น้อยกว่าบิกเตียน แต่ในเกมแมตช์นี้สาวไทยนั้นคือคนที่นำพาชัยชนะมาสู่ทีม Ninh Binh ในช่วงเวลาที่มันสำคัญ ส่วนคนต่อมานี่ได้มากล่าวในเชิงเปรียบเทียบเธอกับผู้เล่นหลักชาวเวียดนามของทีม Ninh Binh ว่า บิกเตียนนั้นยังคงมีด้านจิตใจที่ยังไม่คงที่นักเมื่อโดนคู่ต่อสู้นั้นขึ้นนำหรือว่าโดนป้องกันได้ 2-3 ครั้ง ในขณะที่หลานสาววริศรายังคงเด็กแต่ว่ากลับกล้าแกร่งมาก เธอตีบอลได้อย่างชาญฉลาดเลย ที่คอมเมนต์ต่อมานี่ก็ได้แสดงความคิดเห็นด้วยว่า ถูกต้องเลยผู้เล่นดาวรุ่งชาวไทยนั้นกล้าหาญบอลแรกของเธอก็ยอดเยี่ยมมาก ในขณะที่คนต่อมานี่ก็เป็นอีกชาวเวียดนามที่ได้มากล่าวชื่นชมเธอไปอีกด้วยว่า สาวไทยได้ช่วยรักษาเซตที่ 4 อันนำไปสู่ชัยชนะในแมตช์นี้ เธอยังคงเด็กแต่ว่ากล้าหาญและมีระดับ เราควรที่จะเรียนรู้จิตวิญญาณการต่อสู้ของคนไทย ซึ่งจากตรงนี้แฟนเวียดนามคนต่อมาที่เป็นคอมเมนต์สุดท้ายในคลิปนี้ก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมไปถึงความยอดเยี่ยมของน้องเฟิร์นวริศราไปอีกด้วยว่า ฉันก็ไม่รู้นะว่าคนไทยนั้นจะภาคภูมิใจกับเด็กน้อยวริศรานี้หรือไม่ แต่สำหรับชาวเวียดนามนั้นรู้สึกภาคภูมิใจกับเธอ เธอนั้นยังคงเด็กแต่ว่าแข็งแกร่งอย่างเหลือเชื่อสามารถช่วยแบ่งเบาภาระแล้วก็แบกทีมร่วมกับบิกเตียนได้อย่างยอดเยี่ยมมาก มันโชคดีที่ได้มีเด็กเก่งๆแบบนี้ ครับทั้งหมดนั้นก็เป็นเพียงคอมเมนต์ส่วนหนึ่งจากหลายร้อยคอมเมนต์ที่ได้ออกมาชื่นชมสาวไทยของเราหลังชัยชนะของทีม Ninh Binh เหนือสโมสรจากคาซัคสถานในรอบรองชนะเลิศของศึกชิงแชมป์เอเชียที่ผมได้ไปเก็บรวบรวมมาฝากกันในคลิปนี้ซึ่งถ้ามีความขาดตกบกพร่องในการแปลนะตรงส่วนใดแอดมินเองก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย โดยในส่วนของเกมในรอบชิงชนะเลิศนั้นก็จะทำการแข่งขันกันในวันอาทิตย์ที่ 29 กันยายนนี้โดยที่ทีม Ninh Binh ของน้องเฟิร์นจะต้องพบกับศึกหนักอย่างทีม NEC Red Rockets จากประเทศญี่ปุ่นในช่วงเวลา 16 นาฬิกา โดยที่ก่อนหน้านั้นก็จะมีเกมนัดชิงที่ 3 ที่ทีมนครราชสีมาคิวมิน CVC จะชิงเหรียญทองแดงกับ Kuanysh จากคาซัคสถานในช่วงเวลาประมาณ 13 นาฬิกาก่อนด้วย ก็มารอติดตามชมกันครับ แต่สำหรับในคลิปนี้แอดมินเองก็คงจะต้องขอลากันไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ แล้วกลับพบกันได้ใหม่อีกครั้งในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ